สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เออ จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปจีนบ่าย ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เก้า ห้า หก เก้า แปด เก้า สี่ ห้า หก แปด สี่ ห้า หก ไม่ใช่สี่ หก ห้า ก็ได้เนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ ห้ากับแปดมาเหมือนกันต่างกัน หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์นะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ